ครับมื้อนี้ ฟังเพชรทุงกูลาเด้อ สิสัมภาษณ์เพชรทุงกูลา มาติดตามดูชมเด้อสวัสดีครับพ่อเพชรทุงกูลาครับนี่มื้อนี้สิมาสัมภาษณ์เพิ่นเนาะ เรื่องที่ว่าเราจัดการจัดงานเลี้ยงกับนี่ล่ะเราแต่งก่อนแต่งพญานี่นะอยากรู้เพิ่นว่า มันเป็นจังไดซั่นเด้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะติดตามติดชมเด้อพี่น้อง
ครับ
เป็นจังไดคือจังเฮ็ดได้
คือ คือ อ่าช่วงนี้เนาะผมก็อยู่ในฐานะอ่าปราชญ์ชาวบ้าน
อืมแม่นแม่น
ในฐานวรรณกรรม
อืมศาสตร์ชาวบ้านมันเถอะ
อ่าปราชญ์ชาวบ้าน
ปาด
อ่าชิ้นหนึ่ง
แม่น
ที่ซึ่งซึ่ง อ่า บางคน
อืม
ก็สิเฮ็ดยากบางคนก็สิเฮ็ดได้
แม่น อืมอืมอืม
ก็คือการการเข้ามาอยู่ในชุมชน
แม่น
ตรงนี้ผมรับใช้ชุมชนคือการแต่งกลอนบทพญาไล
อ่าอ่าอ่า
ก่อนอื่นสีมาเฮ็ดได้ก็คือต้องต้องสัมภาษณ์
อืมอืม
อ่าที่มาที่ไปของผู้ตาย
แม่น
ว่าคุณทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ความเป็นมาต่างๆ
อืม
คันผู้เฒ่ารุ่นนี้สิว่าอันใดคันหนุ่มลงมาสิว่าอันใดระดับนี้เป็นอันใด
อืม ครับ
เฮาจังสิได้ไป ไล่ก่อนไม้มันถือในเรื่องเล่าของผู้ตาย
แม่น
อันนี้คือคือประเด็นแรกที่ที่ผมเฮ็ดอยู่ประจำทุกมื้อ
อ๋อ
ถ้าบ่ได้ข้อมูลเฮาก็เฮ็ดหยังบ่ได้
อืม
ก็คือ การเขียนก่อนคือเขียนแบบ ผมก็บ่ได้เรียนจบ ชั้นสูงนะครับผมจบปริญญาหางไถ
อืม
ป สี่ ม หก กศน
<laughs>
ต้อง ต้องฮู้ว่าคำสัมผัส
แม่น
อาจังผมนี่ผมจะบอกว่าผมจะบอกเข้าบ้านสสารกินกินนอนน้ำมาก่อนฉายาเพชรกุลาเด้อทาน
อืม
กูกระสิงเป็นน้ำบ้านเมืองโบราณบ้านหินใหญ่พี่แล้วทงโกลาซีเวไลแรงผ้าไหมนั่นก็โกบาดโทเขามาลีหอม
อืม อืมอืม
นี่คือมันเป็นคำสัมผัสที่เขาจะกันกองออกมาในเรื่องเล่าของผู้ตายมื้อนี้
แม่น
ก็มื้อนี้ได้มา
อืม
อ่างานของคุณพลา
กัน เออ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 
สอยสำโรงที่ อ่าบ้านพ้นบะอุงหมู่ห้า
ครับ
นะครับ ก็ ก็ที่ได้ไล่ก่อนให้เพิ่นฟังว่ามื้อนี้ความเป็นมาของพ่อใหญ่หลาเป็นจังได
อืม อืมอืม
ผมก็มาสอบถามประวัติคร่าวๆของเพิ่นไปเรียบร้อยแล้วครับ
อืม อืม บัดนี้อันพอเพชรกุลาเนาะให้วางสิซะเนาะ คือว่าการแต่งก่อนแต่งหยังนี่แต่ว่าผมก็ได้ติดตามอยู่ดอกเราก็บอกเป็นดีที่พี่น้องแต่ว่าผมก็สิอัดให้มึงอยู่ดอกพี่น้องจัก
อ่ะจะจะยก
เอ่อพ่อข่าวๆอยู่ในหันละอยู่ในงานเพิ่นเนาะแม่นเนาะพอเพชรกุลาเนาะ
ครับ ครับผม
บัดนี้การแต่งก่อนนี่ผมก็ยอมรับพี่ ว่าอาจารย์นี่แต่งดีครับ มันเป็นแบบว่ามันผู้ลางคนให้ได้ให้น้ำเด้พี่น้องได้ให้น้ำเบิดเลย เออผมก็บ่มีโอกาสได้อัดเล่าแกดอกนี่ล่ะมื้อนี้เป็นมื้อดีเพราะว่ากับมันกับปู่ผมเนี่ยล่ะก็พอดีมื้อดีก็คิดอยากไปอัดหลายเที่ยอยู่ว่านต่อเนาะก็อยากอัดสัมผัสเรื่องจังซี่จังซี่ล่ะคิดจังไดจังไดมาเป็นจังซี่ เอาแรกๆนี่เอาแรกๆซะไปเอา
ก็ คือคือแนวความคิดผมตะกี้
อืมอืม
ผมผมมักร้องเพลงน้ำหลังคุ้ย
อืม
อยากได้แต่งก่อนอยากแต่งก่อนเป็นอยากแต่งที่แรกอยากแต่งก่อนเซิง
แม่น
อยากแต่งบทก่อนอยากแต่งไปอย่างต่างแต่เฮาบ่มีความรู้มีความ
อืม
หนึ่งเฮาเรียนบ่สูงแต่ว่าในใจ
แม่น อืม
เฮากระตุ้นว่าอยากทำเป็นเรื่องเป็นราวเป็นก่อน
ครับ
ผมเฮ็ดมาตั้งแต่ปี บ่ผิดใจหาร
อืมบ่ผิดใจหันเด้
บ่ประมาณสองพันห้าร้อยยี่สิบหก
บ่ผิดใจเร็วกว่านี้
บ่ผิดใจหารชิงเงินแล้วค่ะ
โอ้บ่ผิดใจเร็วใจเร็ว
บ่ผิดใจเร็ว เออคือบ่ผิดใจเร็ว
<laughs> อ่าอ่า อืมอืม
ผมเลยเขียนเป็นแต่งเป็นบ่ผิดใจหารชิงเงินแล้วค่ะหอบเงินหนีก็ปลาสามล้านห้าแสนชิงเราอยู่แปลนๆกลางวันแสกๆเรื่องเนี่ยมันนั่นแปลกตำรวจทำเองมันบ่แม่นนักเลงหรือโจรมาปล้น
อืม อืมอืมอืม อืม อืม
หอบเอาเงินไปคนฝังใบใต้ดินตำรวจหาจนวิ่นจังใดกับพ่ออยู่แถวปาละเมาะดงกลางดงย่างนี่คือสาเหตุที่ผมจากแต่งก่อนแต่งเพลงมาผมก็เริ่มมาทะพุ่น
อืม อืม อันนี้ก่อนแรกกันบ่
ครับผม
อันนี้ก่อนแรกพี่น้องมึงเอา
ผมก็มาแต่งเพิ่มอีก
อืม
อ่าสัตว์ดำพฤษภาทามินเพชรซาอุตึกทาลม
อืม อืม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 
แล้วก็เรื่องเล่าต่างๆบัดนี้
อืม
อ่า ประมาณปีสองพันห้าร้อยสามสิบ
ครับ
สามสิบห้า
อืมอืม
หรือมาฮอดสามสิบเจ็ด
แม่น
มีอ่าคณะเสียงอีสานมาเล่น
อืมอืม
ตามบิ๊ก
อืมตามเสียงอีสานสมัยตะกี้เนาะอ่า
ตามงาน ผมเลยอยากเสนอเด็กเสนอว่าผลงานเราจะเข้าไปสู่ระดับ
อืมอืม อืมอืม
อ่าของปรมาจารย์หน่อยบอกผมเลยฝากเพลงมันไป
อืมเพลงหยังครับ
กับอ่าพญหลอด
อ๋อเพลงหยังที่ที่สั่ง
ที่แรกผมแต่งได้ บ้านใกล้เลียนเชียง
เอาเอาลองลองลองจังหน่อยกันนะมันกี้
เพราะ บ้านอยู่ไกลกันไม่น่าจะมีปัญหา
อ๋อดังเพลงนี่
ที่หมอทายว่าคนรักนั้นอยู่ไม่ไกล
เอาเพลงนี้ดังเลย
แต่น้องเล็กๆเด็กๆไม่สวยเท่าไรเดี๋ยวนี้น้องตัวใหญ่ใครใครรุมรักรุมตอม ผลงานตัวนี้ได้ออกอัลบั้มของท็อปไลน์ไดมอนด์
ของ
ลูกไม้ลูกไม้
เออนั่นน่ะลูกแพ้ไหม
ไม้ไทย
ผมมักคักเพลงนี่
อ่า
อืม
แล้วก็เพลงที่สองกับเพลงเพราะคนสวยม้อยเลยแพ้
เอาเอามันกันนะจังหน่อย
อ่า นี่หรือน้องเปเจ้าไม่น่าลืมคำหนุ่มนักมวยใจช้ำหลงนางคำหลงน้ำคำจากคนชื่อเป
อันนี้กระดัง
อันนี้ก็ดัง
อืมอันนี้ก็
ก็ได้ออกอัลบั้ม
เออออกอัลบั้ม
แล้วก็มาส่วนเกิน
ส่วนเกินวางในส่วนเกิน
อ่า ผมไปช่วงนั้นผมได้รับสองเพลงผมไปเอาเงินอยู่น้ำเอาที่หลอด
อืม ครับครับ
เราบอกว่า เจ้า มีความสามารถในโต
อืม
เจ้าต้องแต่งเพลงได้เป็นตั้งสื่อเพลงมาว่า หลุมพรางบนทางรักทำไมเป็นฉันวันนี้ส่วนเกิน
อืม
ผมก็เลยมาแต่งเพิ่ม ชุดที่สองได้ส่วนเกิน
อ๋อแบบนั้นบัดนี้บัดนี้เฮาแต่งจังอาจารย์เพชรทุงกูลาเนาะให้ผมสอนนะผมว่าว่าแต่งให้เพิ่นนี่เฮาขายลิขสิทธิ์ให้เพิ่นไปได้ตกในตัวไปว่าคือจังไดเฮาได้
เฮา ช่วงนั้นช่วงนั้นช่วงนั้นอาจจะบ่เรียงลิขสิทธิ์ก็สิบ่เท่าไหร่แต่ว่าเพิ่นบอกว่าผมขอว่าให้มีชื่อเพชรทุ่งกะลาติดในอัลบั้ม
ติ อืมมีบ่มีบ่
ก็พอ มีมี
อืมมี
มีสลาคุณวุฒิเพชรทุ่งกะลาพินพานทองอหย่างเพิ่นสิไป
อืม อืม อืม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 
เพิ่นสิเอาไปบ่องละสองเพลงสามเพลงคือเพิ่นเอาราคาถูก
อืม แต่ว่าของอาจารย์เพชรทุงกูลาเว้าเพลงแต่งมาที่ผมเว้าที่ฟังมึงอยู่บ่จักกี่เพลงนี่ล่ะ มันเข้าหูผมบ่เด้
ครับ
ผมมักแหม
ภาคกลางผมก็แต่ง
ผมบ่ฮู้ว่าเป็นของอาจารย์เพชรทุงกูลาเด้ผมบ่ฮู้จักผมหัวสิฮู้นี่ล่ะ
อ่าภาคหลังผมก็มาแต่งไว้
อืมอืม
ชุดเป็นชุดอยู่ตรงนี้ยังไม่ทันขายคือชุด
เอาชุดใด
อ่าไอเสียสิ้นลาย
เอาเอาเกินจักหน่อยได้บ่
แฟนแต่งงานอ้ายเศร้า นั่งกินเหล้าขาวย้อมใจกับแก้มกระต้มขาไก่บ่ได้กินดอกลาบงัวฟังเสียงเจ้าเฮบักเล่นเตบ้านเจ้าบ่าวที่รัวนั่งให้ผู้เดียวในครัว เมื่อนี้เฮาซัวคือเสือสิ้นลา
อืมโอ
อัน้นี้คือเป็นที่มา
เพลงเพลงม่วนเพลงม่วนพี่น้อง
เป็นที่มาที่ไปของ
อืมอืมอืม
เสือสิ้นลาย
แม่น
ถ้าอยากติดตามผลงานของผมเพชรทองลาก็
มีมีเฟซมีหยังโยนบ่
มีเฟซครับ
เออเออเอาเอามีเฟซหยังก็บอกเพิ่นไป
อ่า เข้าไปในเฟซอ่า ของเพชรทุ่งกุลา
อ่าเพชรทุงกูลาเด้อพี่น้องเพชรทุงกูลา
อ่า ในในเขตอ่าตำบลกูสิงห์
อืมอืมอืม อืมอืมเขตตำบลกู้กระสิง
ในใน ในกลุ่มการท่องเที่ยว
อืมกลุ่มตามเรื่อง อันนี้ผมก็ที่เฮ็ดให้ไปเนาะ
ครับ
เดี๋ยวนี้แต่งเพลงให้อันให้บอกตรงๆแต่งเพลงให้เสียงอีสานนี่ประมาณจักเพลงจำได้บ่
อ่าที่ได้ออกอ่าอัลบั้มประมาณจะแปดเพลง
อืมแต่เพลงก็ถือว่าสุดยอดเลยอ่ะ
คือช่วงท็อปไลน์ ภาคหลังมาไหมไทยก็แยกเขาไป
อืม ส่วนส่วน
แยกแยกเปลี่ยนค่าย
แม่น
เราก็ไม่ได้ส่ง
อืม
ผมก็เลยมาอ่าเอาดีทางพญาบทพญาภาษาไทย
อ๋อ
เพราะว่า
อาอาจารย์เพชรทุงกุลา
การแต่งเพลงนี้มันมันหลายขั้นตอน
แม่น
เราต้องผ่านขบวนการ
อืมอืมอืม
แต่ว่าอ่าบทอะไรคือเรามาทำเอง
อืมอืม
อ่าในชุมชนบ้านนอกของเรา
ครับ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 
ฝากผลงานไว้นะครับผมเพชรทุงกล้า
ครับ อันนี้
ซึ่งโดนี้ก็ได้รับ
อืม
อ่า
เชิญ
คำนิยม
อืม
ได้รับเชิญหลายๆทีหลายๆทางอ่าเมื่อนี้ก็มาบ้านพ้นบงวันที่ยี่สิบสาม
ครับ ครับ
วันที่ยี่สิบห้าก็จะไปบ้านท้องสั้น
อืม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 
ครับ
นี่แหละครับเพชรอ่าเพชรทุงกุลาเดี๋ยวสิขอเบอร์โทรเพิ่นให้เนาะเอาบอกเบอร์โทรไป
ฝากไว้ครับ ครับเบอร์โทรก็มี ศูนย์แปดสามหนึ่งสี่สี่หกสามศูนย์หนึ่ง อีกเบอร์หนึ่งก็ ศูนย์หกสี่ หกศูนย์หก สี่ศูนย์หนึ่งแปด
อืมนี่แหละครับอาจารย์เพชรทุงกุลาเนาะ
ฝากไว้ครับ
เรากับผลงานเราก็มีประจักษ์ละตามที่ฟังเราเว้ากะเข้าหูทุกคนนั่นล่ะเพลงนี่ เพลงอันนุ่มสายเปย์อันนักมวยโดนสำจิตได้จังไดเพลงจังสี่โอ้ย
อ้าว
ก็มักมักได้เพลงตัวนี้ มักคักเพลงเพลงตามที่ตามที่ออกมานี่แต่ว่าบ่ได้ฟังเราเบิดหรอกแต่ว่าฟังซำนี้ก็เข้าใจแล้วนกน้อยก็สิดังย้อนเล่ากับแม่นเออนี่แหละผลงานของเราก็ประจักษ์แล้วพี่น้องเอ้ยตามมันที่เกินๆไว้กันผู้ใดอยากกันติดต่อรอบสายกับเบอร์โทรเราก็ให้ละละ
ครับ
แล้วก็ยังโทรเช็คเราเอออยากได้เพลงนี่ยังอันนึกว่านักร้องอันไม่ไม่ว่าโอ้ยอัน
อยากได้เพลงได้หยังเชิญเลยครับ มันมีเพลงร้อง
พอกันหนูอยากกันร้องเพลง
อ่า
อยากกันแต่งเพลงนี่ยังผู้ใดมึงติดตามผมเนาะให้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 นี่ละเบอร์โทรเนาะนี่ละอาจารย์เพชรตงกุลาเนาะเราก็เป็นผู้จังซี่ละแต่ว่าผมก็สิอัดอันอันพญาเราไปจักเล็กจักน้อยดอกพี่น้อง
ครับ ครับ
พ่อได้ฮู้ว่าผลงานเป็นไงอ่ะสวัสดีครับนี่ละอ่ะสวัสดีครับนี่แหละครับเพชรทุงกุลาเด้อ